วันนี้จังหวัดพัทลุงประสบเหตุการณ์น้ำท่วมเป็นวันแรก หลังฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่หมู่ หนึ่ง ห้า เจ็ด และหมู่สิบ ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านเริ่มได้รับผลกระทบ ทั้งทรัพย์สินภายในบ้านและเส้นทางจราจรบางส่วนถูกน้ำท่วมจนใช้งานลำบาก ท่ามกลางความกังวล หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม จังหวัดพัทลุง ภายใต้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้ระดมกำลังเข้าพื้นที่เป็นหน่วยงานแรก โดยเข้าช่วยยกข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้า และรถจักรยานยนต์ขึ้นที่สูง เพื่อป้องกันความเสียหายจากระดับน้ำที่ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ทหารยังร่วมกับชาวบ้านช่วยวางกระสอบทรายป้องกันน้ำเข้าบ้าน พร้อมนำน้ำดื่มสะอาดที่ผลิตโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงแจกจ่ายให้ประชาชนในพื้นที่ที่เริ่มขาดแคลน บรรยากาศในพื้นที่เต็มไปด้วยความโล่งใจของชาวบ้าน หลายคนกล่าวว่าดีใจที่เห็นทหารมาถึงเร็ว เพราะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม เป็นที่พึ่งของประชาชนในพื้นที่แห่งนี้มาโดยตลอด ไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติหรือสถานการณ์ฉุกเฉินใดๆ นอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุ และสอบถามความเป็นอยู่และสุขภาพเบื้องต้น และให้คำแนะนำด้านความปลอดภัยในช่วงน้ำท่วม เวลานี้สถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม ยืนยันว่าจะอยู่ดูแลประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกว่าน้ำจะลดกลับสู่สภาวะปกติ